ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น 100% จากปลา
บ้านเช่าหลังที่2ทำไมต้องเป็นบ้านเช่าหลังที่2ไม่รู้เหมือนกันเรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของใครให้คุณสอน
เป็นประสบการณ์ตรงครับ
เป็นประสบการณ์ตรงของคุณสอนเลย
ใช่ครับใช่
เรื่องราวเป็นยังไงเชิญเลยฮะ
ก็ก่อนอื่นครับสวัสดีคุณเป้แล้วก็ครอบครัวก๊อกก๊อกก๊อกทุกท่านครับ
ครับ
ทั้งที่เข้ามาฟังกันสดๆแล้วก็ที่ฟังย้อนหลังครับ
ครับ
คือเรื่องนี้นี่ เกิดขึ้นเมื่อเดือนที่แล้ว
หืม
เกิดขึ้นเมื่อเดือนที่แล้วครับย้อนหลังไปประมาณเดือนหนึ่ง
อุ้ย สดสด
ครับผม
เออ
ผม มาทำงานที่ต่างจังหวัดคือจังหวัดนี้มันคือรับงานเข้าไว้แล้วมันก็เป็นระยะที่ มันต้องใช้เวลานาน
ครับ
ก็ มาเช่าบ้าน
ครับ คุณสอน
พักหลังที่หนึ่งนะ
อ๋อ
ก็คือตกลงเช่าแล้วก็เจอเหตุการณ์ต่างๆหลายอย่างแต่ว่าเหตุการณ์ในบ้านเช่าหลังที่หนึ่งพอดีลูกชายเขาขอไป
ครับ
เล่า
อืมครับ
ผมก็เลย มาเล่าหลังที่สองแล้วกัน
<chuckles> เออ
หลังจากที่เจอเหตุการณ์ในบ้านเช่าหลังที่หนึ่งแล้วเราก็มาหาบ้านหลังใหม่ซึ่งก็อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละ
ครับ
ก็ราคาบ้าน เป็นบ้านไม้สองชั้น ชั้นล่างจะเป็นปูน แล้วก็ มันจะคือข้างนอกอ่ะเขาจะเทปูนออกไปประมาณ1.20 เมตร รอบรอบบ้าน
ครับ
บ้านนี้ คือ
ครับ คุณสอน
ครับผม
สัญญาณหายคือบ้านนี้ยังไงนะ
ฮัลโหล
ครับ
บ้านนี้ ลักษณะบ้านก็คือ ชั้นล่างนี่จะเป็นปูน
อา
ชั้นบนจะเป็นไม้
ครับ
ครับแล้วก็ ข้างหลังไอ้ข้างนอกอ่ะ เขาจะเทปูนรอบ
อืม
บ้านออกไปประมาณ1.20 เมตร รอบบ้านครับ
120เหมือน
คือสำหรับเดินรอบบ้าน
อ๋อครับครับ
แล้วก็ ทางทิศตะวันออกจะติดถนน ด้านซ้ายจะเป็นกำแพงติด กำแพงด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังด้านข้างนี่คือกำแพงอะครับ
ครับ
แล้วเราก็คือ ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้อ่ะ
อืม
ก็หลายเดือนนะครับเหตุการณ์มันก็คือมันก็มี โน่นนี่นั่นแต่ว่ามันไม่ เต็มอ่ะมันไม่ได้เจอกันเต็ม
ครับ
แต่เมื่อเดือนที่แล้ว คือตัวผมเองชอบฟังเรื่องผีชอบ
ครับ คุณศร สัญญา
ไปเล่า
สัญญามันขาด
พอหลังจากเล่ามา
เออเออ
เล่าเสร็จนะครับประมาณ3 วัน
อุ๊ย โอ้
ในขณะที่ผมนอนอยู่ นอนตอนกลางคืนน่ะนอน ประมาณสัก5 ทุ่ม 6 ทุ่มนี่แหละ
ครับ
ก็ผมจะนอนชั้นล่างลูกชายจะนอนชั้นบน ตื่นขึ้นมาก็เจอลูกชายนั่งอยู่ข้างๆมุ้ง
อา
ประมาณ 5-6 ทุ่มนะครับ
ครับ
ข้างๆมุ้ง แล้วผมก็ถามว่าเฮ้ยลงมาทำไม
อืม
มีอะไร
ครับ
ลูกชายบอกว่าพ่อฟังนะ
เออ
พ่อฟังก่อน
เออ
ผมก็ฟัง ซึ่งก็คือนิ่งฟังนานนะแต่ว่ามันไม่มีเสียงอะไร ผมก็บอกว่าไม่เห็นมีอะไรลูกชายก็บอกว่าฟังก่อนฟังอีกนิดนึงอ่ะ
อืม เออ
มันมีเสียง คือเสียงน่ะเป็นเสียงคนที่ไม่ใส่รองเท้านะครับคุณเต้
ครับ
ลากโซ่วิ่งอยู่ข้างนอก
ลากโซ่
ใช่ครับ
อุ๊ย
ลากโซ่วิ่งอยู่ข้างนอกจากหลังบ้าน มาหน้าบ้าน ซึ่งอย่างที่ผมบอกว่าเขาข้างนอกเขาจะ เทปูนน่ะ เทปูนออกไปแล้วฝั่งที่มีเสียงวิ่งคือ มันจะติดกับกำแพงบ้าน
เออๆๆๆ
ผมก็นอนฟังอยู่2 รอบอ่ะมันวิ่ง วิ่งอย่างไวนะครับไม่ใช่ว่าค่อยๆลาก
อืม
คือวิ่งอย่างไวจากข้างหลังมาข้างหน้านี่คือใช้ระยะเวลาวิ่งไม่นานอ่ะปุ๊บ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 
ครับ
เสียงคนวิ่งแน่นอนครับ
อืม
ผมฟังอยู่ 2-3 รอบ ผมก็เลยลุกขึ้นมา ถามลูกชายว่ามันดังอยู่นานหรือยัง
ครับ
ลูกชายบอกว่าเขานอนข้างบนน่ะได้ยินนานแล้วนะ ได้ยินนานแล้ว ผมก็เลยบอกกับลูกชายว่าให้ลูกชายน่ะไปดักดูข้างหลัง
อืม
ส่วนผมจะไปดักข้างหน้า แต่คือลูกชายอ่ะเขาไม่กล้า
ครับ
พอมันวิ่งจากข้างหลังมาข้างหน้ารอบนี้อ่ะผมวิ่งไปเปิดประตูหน้าบ้านเลย เพื่อที่จะออกไปดักดูว่า มันคืออะไร ผมก็เปิดประตูแล้ววิ่งไปดูจังหวะนั้นน่ะยังไงมันต้องวิ่งออกมาจ้าเอ๋กันแน่นอนน่ะ แต่มัน เงียบไปเลยครับ
ครับ
คือมันหายไปทั้งเสียง มันไม่มีอะไร
อืม
ผมก็นึกว่าเขาหยุดอยู่ตรงนั้นผมก็เลย ไปส่องไฟดูแต่ว่าไม่มีอะไรครับ ตรงนั้นน่ะถ้าเขาจะปีนข้ามกำแพงออกไปเป็นไปไม่ได้
ครับ
เพราะมันเป็นกำแพงแล้วมันติดบ้านมันติดกันน่ะ
อืม
ผมก็กลับเข้ามาแล้วก็บอกกับลูกชายว่ามันน่าจะเป็นน้องหมาที่อยู่หน้าบ้านที่บ้านที่อยู่หน้าบ้านน่ะตรงข้ามกันน่ะเขาเลี้ยงน้องหมาไว้
เออ ครับ
โซ่น่าจะหลุด
อืม
ก็ ให้ลูกชายขึ้นไปนอนได้ลูกชายไม่ขึ้นไปนอนนะครับนอนกับผมทีนี้
ครับ
ก็นอนมันก็มีอีกรอบสองรอบนะแต่ว่า คือไม่สนใจละ ตื่นเช้ามาผมเดินข้ามไปดูน้องหมา น้องหมาไม่ได้ล่ามโซ่ครับ จะเป็นเชือก
อ้าว เป็นเชือก
ที่เขา ถือเวลาไปไหนมาไหนอ่ะเขาจะถือเชือกไปด้วย
เออๆ
ซึ่งมันเป็นหมาพันธุ์อะไรก็ไม่รู้อ่ะเป็นของฝรั่งอะครับที่มันขนเยอะๆเหมือนกับหมาจิ้งจอกอ่ะ ตัวใหญ่ๆอ่ะ
อ๋อ อ๋อๆๆครับไซบีเรียนหรือเปล่า
ผมก็ไม่แน่ใจผมไม่ค่อยมีความรู้เรื่องนี้
อ้อๆอาหน้าแหลมๆอะนะ
ครับใช่ครับหน้าแหลม
อาๆ ครับๆ
น้องหมาไม่ได้ล่ามโซ่ เอาละครับทีนี้ก็คือจะบอกลูกชายก็กลัวว่าเขาจะกลัว ก็เลยไม่ได้บอก อันนี้คือมันได้ยินแต่เสียงไงครับ
ครับ
ก็ผ่านไป พอคืนที่สอง เวลาเดิมครับคุณเป้
อา
เวลาเดิมเลย ลูกชายมาปลุก คือลูกชายก็กลับขึ้นไปนอนข้างบนนะครับในคืนถัดมา
ครับ
ผมก็เหมือนเดิมครับ ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขาก็บอกว่าพ่อฟัง
อืม
ก็นั่งฟัง สักพักหนึ่งอ่ะ
ครับ
ชั้นสองมันจะเป็นไม้นะครับ
อืม
พื้นก็เป็นไม้ ผนังบ้านเป็นไม้คือชั้นสองจะเป็นไม้เลย แล้วข้างห้อง ของลูกชายเนี่ยมันจะเป็นตู้สำหรับใส่ เสื้อผ้าต่างๆอ่ะ ของเจ้าของบ้าน เขาไม่ได้เอาออกไป
ครับ
มีเสียง ลากตู้
ลากตู้
ครับ
เออ
เป็นเสียงลากกึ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 ก ตู้น่ะมันเป็นไม้ใช่ไหมมันมีน้ำหนักแล้วมันก็คือไม้ลากกับไม้มันจะตึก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 ไปดังมากครับ
เออๆ ครับ
หยุดแล้วลาก ผมก็เลยรีบขึ้นไปดู เอาไฟแบตขึ้นไปส่องดู ไม่มีอะไรครับ ตู้ก็อยู่ที่เดิม แต่เสียงลากตู้เนี่ยมันดังมาก แต่ตู้มันอยู่ที่เดิม
อืม
เอาแล้วทีนี้มันมีอะไรสักอย่างแน่นอน ผมก็กลับลงมา แล้วก็ถามลูกชายว่ามันดังนานหรือยัง ลูกชายบอกเหมือนเดิมเลยคือมันดังได้สักพักหนึ่งแล้ว
ครับ
จนเขาน่ะไม่กล้าที่จะอยู่ข้างบนก็เลยลงมาหาข้างล่าง
อืม
มานั่งฟังอีกสักพักหนึ่งอ่ะมันก็ดัง ดังอีกรอบนะครับคราวนี้ผมก็เลย ขึ้นไปยืนคือขึ้นไปยืนดักดูเลยให้มันรู้ไปเลยว่ามันคืออะไร
เออ
เพราะมันอยู่ในบ้านไง
ครับ
เราไปไหนไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ เจอเป็นเจอ ไม่เจอครับมันเงียบไป แล้วไม่เกิดอะไรขึ้นอีก คืนนั้นก็ลูกชายก็นอนอยู่กับผมอีกเหมือนเดิม ผมก็มาคิดว่าเอ๊ะมันเป็นเพราะอะไร ผมก็มานั่งคิดอยู่อ่ะลูกชายก็นั่งอยู่ข้างๆ ประมาณสัก ตีหนึ่งกว่าๆ คุณเป้
ครับ
มันเหมือนกับลักษณะมันเหมือนคือเขาเอาไม้อ่ะ เอาไม้น่ะมาขูด คือประมาณสักไม้ไผ่อย่างเงี้ย
อืมๆ
มาขูดผนังบ้านข้างบน ขูดจากหลังบ้านมาหน้าบ้าน
ครับ
คืนนั้นไม่ได้นอนครับเพราะว่าตามเสียงนี้อยู่ตลอดไม่ได้นอน
เออๆ
พอคืนที่สาม คราวนี้นี่ มีเสียงคนคุยกันอยู่หน้าบ้านประมาณ 6 ทุ่มนี่นะครับ
ครับ
เสียงคนคุยกันอยู่หน้าบ้าน
อืม
จำนวนคนเยอะนะ
ครับ
ผมก็เลยเปิดประตูออกไปดูแต่ว่าไม่มีเสียงใครผมไปเดินมอง สักพักหนึ่งอ่ะมัน
เออ
มีรถใหญ่อ่ะ วิ่งมาจากในหมู่บ้าน อย่างเร็วเลยครับ วิ่ง แล้วมันก็มีคนในรถน่ะ ประมาณสัก10 กว่าคนได้ข้างหลัง วิ่งมาอย่างแรงเลยแล้วห่างจากบ้านผมไปอ่ะประมาณสามหลัง มันจะเป็นทางโค้งโค้งแบบโค้งหักศอกนะครับแต่ว่ารถคันนี้วิ่งแบบไม่ผ่อนเลยอ่ะ
อืม ครับ
แล้วมันก็วิ่ง คือมันวิ่งผ่านมามันวิ่งเร็วไงผมก็เลยออกไปยืนดูตรงไอ้ตรงถนนน่ะ มันจะมีเสาไฟที่มีไฟมีหลอดไฟอยู่อ่ะมันสว่าง
ครับ อืม
แล้วมันก็วิ่งวิ่งวิ่งตรงไปเลยครับ
ครับ
วิ่งตรงแล้วก็ ตรงไปเลยอ่ะมันไม่เข้าโค้งอ่ะ
อืม
แต่ไม่มีเสียงไม่มีเสียงโครมไม่มีเสียงอะไรนะ
เหมือนผ่านออกไปอย่างเงี้ยเลยเหรอ
ครับมันหายไปเลย
เออๆครับ
หายไปในความมืดเลย
อุ๊ย
ผมก็เลยมาคิดได้ว่าอ๋อผมเอาเรื่องของคนกลุ่มหนึ่ง
อืม
เรื่องของคนกลุ่มหนึ่งที่เขาไปจะไปทำบุญสะเดาะเคราะห์แล้วเขาไปไม่ถึงมันเกิดอุบัติเหตุขึ้นก่อน
อืมครับ
แล้วทำให้คนในรถคันนั้นน่ะทั้งหมด13คนน่ะเสียชีวิต
โอ้โฮ
หมดเลยในเหตุการณ์นั้นนะครับ
เออ
แล้วเขาก็มีความเฮี้ยน
อืม
ผมก็เลย ไปทำบุญให้เขา
ครับ
ครับไปทำบุญให้เขา แล้วก็บอกว่า รู้แล้วตอนนี้คือทำบุญให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ไอ้ตุ๊กแกที่มันไม่เคยร้องมันก็ร้องตลอดตอนนี้
อืม ครับ
เหตุการณ์มันก็ ประมาณนี้แหละครับคุณเป้
อืม โอ้โฮเมื่อกี้
กับบ้านเช่าหลังที่สองครับ
เมื่อกี้เสียงตุ๊กแกเปล่า ใช่ไหมคุณสอน คุณสอน
ครับผม
เมื่อกี้เสียงตุ๊กแกเปล่า
ใช่ครับใช่
โอ้โฮ เออ ตอนแรกตกใจนะ ฟังอยู่คือไม่ใช่บ้านหลังนี้นะ
บ้านหลังนี้เลยครับ
อุ๊ย
คือผมกำลังจะย้ายออกแล้วครับ
เดี๋ยวๆๆๆไอ้เรื่องที่เล่ามาคือบ้านหลังนี้เหรอ
ใช่ครับ
โอ้โฮมันพีกตรงนี้เดี๋ยวก่อนคือ ตุ๊กแก ไม่เคยร้อง
คือมันไม่ร้องมานานแล้วครับพอ เนี่ยเกิดเหตุการณ์ตัวนี้ขึ้นแล้วมันก็ร้องมาตลอด
ผมว่าแล้ว ผมว่าแล้วมันเหมือนคุณสอนเหมือนกับคุณสอน ไม่ค่อยเหมือนกับมีการเขาเรียกว่าพอเล่าไปเหมือนขาดสมาธิเหมือนระแวงอะไรสักบางอย่างหรือเปล่า ใช่ไหม
ครับ
เออ
ครับผม
เฮ้ย เฮ้ยๆๆๆๆแล้ว แล้วน้องเขาไม่อยู่กับเราใช่ไหมอยู่เปล่า ที่บอกว่าพ่ออยู่เหรอเฮ้ย
อยู่ครับอยู่ครับ
แล้วน้อง
ครับผม
น้องเขายังได้ยินเสียงอยู่อะอยู่หรือเปล่า
น้องน้องอยู่ครับ
เออ เฮ้ยน่ากลัวจังเลยคือคุณสอนจะย้อนเอ๊ยจะย้ายออกวันไหนนะ
ก็อีก2 วันครับ
โอ๊ย นะยังไงก็ย้ายออกเพราะว่าเรื่องนี้เหรอหรือ
ไม่ครับงานเสร็จแล้วครับงานเสร็จพอดี
อ๋อ มีงาน อาโอเคค่อยยังชั่วหน่อยหรือว่า มีอะไรที่ <chuckles> ด่วนอะไรขนาดนั้นไม่มีอะนะ
ไม่มีครับไม่มี
เออโอเคนี่ก็เป็นเรื่อง เรื่อง บ้านเช่าหลังที่2นะครับ นะครับ
ครับผม
ไม่รู้ว่าบ้าน เช่าหลังแรกจะเป็นยังไง
บ้านเช่าหลังแรกนี่เจอหนักครับตอนนั้นแต่ว่าพอดีลูกชายเขาขอ
โอ้ ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวยังไงก็ ว่างๆเดี๋ยวลองให้ลูกชายมาเล่าให้ฟังบ้างนะ
ครับผมครับผม
โอเคครับได้ครับคุณศรแล้วก็ก่อนวางสายคุณศรดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะขอบคุณมาก
ครับผม
ครับครับสวัสดีครับคุณศร
ครับสวัสดีครับ